มนุษย์หิมพานต์มีจริงหรือเป็นแค่ตำนาน ศักดิ์สุริยันจะพาเราไปพิสูจน์กันในล่องไพร ห้องสมุดหลังไมค์ตอนนี้ขอเสนอล่องไพรตอนมนุษย์หิมพานต์ซึ่งในครั้งนี้นะครับศักดิ์สุริยันและชาวคณะจะพาเราไปกันที่เมืองสุวรรณคีรี ดินแดนแห่งมนุษย์หิมพานต์ที่ไม่เคยมีใครไปถึง
เวลาอาจล่วงเลยไปเพียงเสี้ยววินาที แต่มันก็เพียงพอที่ศักดิ์และตะเกิ้ลจะลงมือก่อน พร้อมๆกับการตัดสินใจของเสือที่จะกระโจนเข้าใส่ ไรเฟิลทั้งสองกระบอกในมือของทั้งคู่ก็ลั่นเกือบจะเป็นจังหวะและเสียงเดียวกัน ร่างอันมหึมาของเสือเจ้าตัวนั้น ผ่านเฉียดศีรษะของทั้งคู่ไป พร้อมด้วยกลิ่นสาบอย่างแรงกล้า ปะทะกับตอไม้ข้างหลังเต็มแรงแล้วก็กลิ้งต่อไปอีก 2-3 ทอด สองเท้าสั่นเทิมด้วยอาการชักอยู่หน่อยนึง ต่อมาก็นอนตะแคงแน่นิ่ง ในตาทั้งคู่ปิดสนิทเหมือนนอนหลับด้วยความสงบในครั้งสุดท้ายในชีวิต พิจารณาฝ่าเท้าของมันยืนยันว่านี่คือเสือเจ้าแห่งเยิงกระทันอย่างปราศจากข้อสงสัย มันเป็นเสือที่ค่อนข้างแก่และใหญ่มากตัวหนึ่ง ซึ่งศักดิ์ได้เคยพบมาแล้ว วัดตามส่วนโค้งจากจมูกถึงปลายหางไม่ต่ำกว่า 11 ฟุต ลายของมันจาง สีก็จาง จนเกือบจะแลดูเป็นสีเทา จากการสำรวจของทั้งคู่ปรากฏว่า นอกจากกระสุนปืนของศักดิ์และตะเกิ้ลซึ่งเข้าที่หว่างตาและก้านคอตามลำดับกันแล้ว แผลเก่าจากเท้าซ้ายอันเกิดจากขนเม่นหักฝังอยู่ และกรามขวาซึ่งหักเพราะกระสุนปืนแก๊ปของพรานป่าคนหนึ่งคนใด ทำให้มันหย่อนสมรรถภาพที่จะจับสัตว์ป่ากินตามธรรมชาติได้ต่อไป ฉะนั้นมันจึงได้หันมากินคน ตามประวัติของมัน ไม่มีใครทราบว่า ชีวิตครั้งหลังของมัน เริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่
ข้าพเจ้าทราบแต่ว่า นับแต่บัดนี้ไป ภัยที่คุกคามชีวิตประจำวันของชาวเยิงกระทันมาเป็นเวลาช้านานยุติลงแล้ว และข้าพเจ้า สามารถจะเดินทางต่อไปได้ ภายหลังที่ปฏิบัติตามคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้แก่ชายชราหัวหน้าบ้านโดยครบถ้วน รับฟังการผจญภัยครั้งนี้กันได้นะครับในรายการห้องสมุดหลังไมค์ล่องไพรตอนมนุษย์หิมพานต์ได้ที่ทาง Website www.thaipbspodcast.com Application Thai PBS Podcast และ YouTube Channel ของ Thai PBS Podcast เท่านั้นนะครับ ยังมีรายการน่าสนใจอีกมากมายติดตามได้ใน Podcast Review ครับผม